กลับมาช่วงที่สองนะครับกับรายการข้ามขอบฟ้ากับกษิต ภิรมย์นะครับย้ำอีกรอบนะครับเราออกทุกวันศุกร์เวลานี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีครับรีรันอีกรอบหนึ่งก็คือทุกวันอาทิตย์ครับ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ช่วงเบรกแรกเนี่ยเราก็คุยถึงเรื่องราวของอินโดนีเซียครับซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็คุยถึงเรื่องอินโดนีเซียว่าเมืองเขาเป็นอย่างไรจาการ์ตาเป็นอย่างไรโอกาสของคนไทยจะเป็นอย่างไรที่นู่นและเขามองไทยอย่างไรในด้านธุรกิจเนี่ยนะครับซึ่งในช่วงก่อนเบรกเนี่ยเราก็คุยเรื่องที่น่าสนใจในเรื่องของนโยบาย ประมงของอินโดนีเซียที่กำลังจะเข้ากรอบมากขึ้นนะครับซึ่งจะเป็นผลมีผลกระทบต่อไทยเราเนี่ยไม่ได้พูดแบบลอยๆเป็นทฤษฎีอย่างเดียวนะครับแต่คนไทยเราก็ควรจะรับรู้ในตรงนี้เพราะ การจับปลาการประมงของไทยเราเนี่ยก็เป็นหัวใจอีกส่วนหนึ่งของประเทศที่เราจะต้องเดินต่อไปครับ อีกแง่มุมหนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ของอินโดนีเซียที่ว่าเนี่ยเขามีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ กับนโยบายการต่างประเทศของเขาใช่ไหมครับ ในฐานะที่คุณกษิตในอยู่ในแวดวง กระทรวงการต่างประเทศนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่านโยบายการต่างประเทศของอินโดนีเซียประธานาธิบดีคนใหม่ยุคใหม่ในตรงนี้นะครับรัฐบาลชุดใหม่กันดีกว่า
ครับ
น่าสนใจอย่างไรครับและมีมีประเด็นอะไรที่ที่เราควรมองไว้ครับ
คือ ที่ที่ผ่านมาเราก็พอมองอินโดนีเซียปั๊บมันก็คำว่าอาเซียนมันจะ
อืม
ลอยขึ้นมาว่าคล้ายๆกับว่าอินโดนีเซียกับอาเซียนมันมันแยกแยะกันไม่ได้
ครับ
เขาเป็นประเทศที่ที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งอาเซียน
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นผู้ขับเคลื่อนที่ที่สำคัญมันก็เป็นมาอย่างนี้ แต่ว่าพอมาถึงรัฐบาลชุดใหม่นี้นะของท่านโชโกวีเนี่ย ก็ได้ประกาศนโยบาย ออกมาใหม่ ที่บอกว่าจะสร้างความสมดุล
อืม
ของนโยบาย ต่างประเทศของอินโดนีเซีย ระหว่าง บทบาทใน เวทีพหุภาคีที่เขาเรียกว่า
ครับ
multilateral
ครับ
หมายความว่านะฮะกับบทบาทของอินโดนีเซียในเรื่องทวิภาคีกับแต่ละประเทศ
อืม ครับ
นะฮะคำว่าพหุภาคีนี่ก็หมายความว่าบทบาทของอินโดนีเซียตั้งแต่ในกรอบของสหประชาชาติ
ครับ
ในธนาคารโลกนะฮะใน ดับเบิลยู ที โอ องค์การการค้าโลก
ครับ
แล้วก็ลงมาจนถึงในระดับในความร่วมมือภูมิภาคเช่นอาเซียน
ครับ
นะครับนะหรือนอกจากนั้นก็บางวันยังมีเรื่องของเวทีทางการเมืองเช่น กลุ่มไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
ครับ
หรือว่าในเรื่องของเวทีเกี่ยวกับ ศาสนาอิสลาม โอ ไอ ซี
ครับ
นะอันนี้เขาก็ก็จะดำเนินการไป นะฮะแต่ว่าเขาจะเพิ่มความสำคัญ ให้กับ ความสัมพันธ์ทวิภาคี เขากับจีนเขากับอินเดียเขากับสหรัฐอเมริกาเขากับไทย
ครับ
นะให้มันสมดุลกันเพราะว่าเดิมเนี่ยอินโดนีเซียเป็นประเทศใหญ่เป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุด นะฮะก็จะมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศค่อนข้างจะ โดดเด่น
ครับ
นะครับแล้วก็อยากจะเป็นผู้นำทางด้านนี้อยากจะมีชื่อเสียงอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นที่ยอมรับ
ครับ
นะฮะในในที่ว่าเวทีพหุภาคี แต่มาวันนี้เนี่ยเขากำลังคิดเรื่องปากท้องของเขาเองเป็นสำคัญ
อืม
นะเมื่อกี้ก่อนที่จะเบรกเราก็ได้พูดเรื่องเรื่องประมงมันก็เป็นเรื่องปากท้องแหละ
ครับ ครับ
นะฮะเขาอยากจะพัฒนาทรัพยากรของเขาที่มีอยู่นั้นให้เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้เป้าหมายของการที่จะกระชับแล้วก็เพิ่มพูนความสัมพันธ์ทางด้านทวิภาคีหนึ่งต่อหนึ่งกับประเทศต่างๆนั้น เป้าหมายสำคัญที่สุดก็คือการร่วม พัฒนาเศรษฐกิจด้วยกัน
อืม
นั่นก็หมายความเรื่องอะไรฮะการส่งเสริมการท่องเที่ยวการลงทุน
ครับ
การทำไอ้ joint venture
ครับ
ลงทุนร่วมอะไรต่างๆเหล่านี้การพัฒนาเทคโนโลยีการพัฒนาอุตสาหกรรม ภายในของอินโดนีเซีย
ครับ
นะเพื่อประโยชน์ของอะไรครับการสร้างงาน แล้วก็เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจโดยองค์รวมแล้วก็คุณภาพชีวิต
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นนะ มันก็มีนัยยะว่า เขาคงจะไม่กระโดดโลดเต้นอย่างมากมายในเรื่องอาเซียน
ครับ
นะก็ก็ไปเท่าที่ที่จะไปได้แต่ว่าจะไม่เป็นอะไร แกนหลักแกนนำ
ครับ
หรือว่าตัวชูโรงเหมือนเหมือนเดิม
อืม
นะฮะถึงเขายังให้ความสำคัญกับอาเซียนอยู่
ครับ
แต่ว่าเวลาอีกส่วนหนึ่งเขาจะไปดูว่าเขาจะทำมาค้าขายกับเกาหลีได้ไหมกับออสเตรเลียได้ไหม
อืม
อะไรต่างๆนะเหล่านี้นะฮะอันนี้นี่ผมคิดว่านี่เป็นเป็นมันมันเริ่มปรับใน
ครับ
ไอ้ทิศทางนโยบายของ อินโดนีเซีย
ครับ
นะครับ นโยบายต่างประเทศสำคัญอันที่สองก็ต้องขอย้ำคือเรื่อง การที่จะต้อง ให้โลก ยอมรับในความสำคัญของอินโดนีเซีย
อืม
ที่อยู่ท่ามกลางสองมหาสมุทร มหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ที่เขาใช้คำว่า
ครับ
maritime
อืม
ว่าด้วยกิจการทะเลทั้งหมดแล้วเนี่ย โลกต้องฟังเขาแล้ว หรือว่าเขาจะมีบทบาทนะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเดินเรือ เรื่องของทรัพยากรทางทางธรรมชาติ
ครับ
นะครับแต่แต่ว่าเรื่องของการป้องกัน ความปลอดภัยจะเป็นเรื่องโจรสลัด
อืม
อาชญากรรมข้ามชาติรวมทั้งการค้ามนุษย์
ครับ
ขนย้ายคนมาทาง ทะเล
ครับ
นะฮะจากชมพูทวีป หรือจากที่ไหนก็ตามเพื่อมาใช้อินโดนีเซียเป็นที่พักพิงเพื่อจะไปออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์
ครับ
อะไรต่างๆนะฮะเรื่องเรื่องความมั่นคง
ครับ
เรื่องของการที่จะร่วมกัน กู้ภัย พิบัติทางธรรมชาติ
อืม
ทางทะเล
ครับ
นะฮะ ซึ่งมันก็จะไปในยะของเรื่องอะไรการเพิ่มขีดความสามารถของเรือรบของเขาเฮลิคอปเตอร์ของเขา
อืม
ในการที่จะสนับสนุนกิจการพลเรือนในการที่จะกู้ภัย
ครับ
แล้วเขาคงจะกระชับความร่วมมือกับต่างประเทศ ในเรื่องของการลาด ตระเวนร่วม
อืม
นะฮะเพื่อจะป้องกันเส้นทางเดินเรือ ป้องกันกองเรือประมง
ครับ
นะฮะจากโจรสลัดแล้วถ้าเผื่ออับปางไปอะไรไงมันจะได้เพิ่มขีดความสามารถของเขาในการที่จะดูแล
ครับ
ช่วยเหลือ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นนโยบายต่างประเทศของเขาตอนนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องบนบกคือหรือในเรื่องของการร่วมลงทุนต่างๆบนบกในน้ำเรื่องประมงเนี่ยมันเป็นอะไรฮะมันจะทำได้ดีขึ้น
อืม อืม
ถ้าเผื่อเขากระชับความร่วมมือเป็นอะไรฮะต่อรายประเทศหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งไอ้ต่างๆเหล่านี้นะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็คู่ขนานไปก็ในเวทีระหว่างประเทศก็ก็ทำไปนะให้มันมีความสมดุลไม่ไม่ให้หนักไปทางด้านของอ่าพหุภาคีดังที่เราเห็นภาพของอินโดนีเซียแต่เดิมมา
อืม ซึ่งก็คือแตกต่างก็คือเมื่อกี้นี้ก็จะจะจะถามอยู่เหมือนกันนะครับ คือพอพูดถึงนโยบายการต่างประเทศเนี่ยก็คือหลายคนอาจที่อาจจะไม่ไม่ซาบซึ้งเท่าไหร่นักนะครับ ก็เห็นว่าน่าจะพื้นๆนะครับ
ครับ
เพราะมันเหมือนกับว่าต้องทำทุกอย่างเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ไมตรีระหว่างเขากับโลก
ครับ
ไม่ว่าจะพหุภาคีทวิภาคีอะไรก็แล้วแต่นะครับ และรักษาผลประโยชน์ของตัวเองครับ ทีนี้ที่คุณกสิทธิ์บอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีนโยบายการต่างประเทศที่ชัดเจนมากขึ้น
ครับ
ใช่ไหมครับคมมากขึ้น
ฮะ
มากขึ้นกว่าเดิมเหรอครับที่เมื่อก่อนก็เป็นเช่นนี้อยู่แล้ว หรือว่าเพราะความพร้อมของเขาที่จะเดินต่อไปถึงเข้มขึ้นคมขึ้นครับ
ผมผมคิดว่าเพราะความตั้งใจหรือว่าจากวิสัยทัศน์ของตัวตัวประธานาธิบดีหรือว่ารัฐมนตรีชุดใหม่นะคณะรัฐมนตรีกับอันที่สองเขาคงยังมองว่าอินโดนีเซียก็ใหญ่โตนะคนตั้งเกือบสามร้อยล้านคน
ครับ ครับ
นะอาณาบริเวณมากมายมหาศาล
ครับ
นะฮะมีเขตเวลาที่เรียกว่า time zone ตั้งห้า ห้าห้า
อืม
ห้าเวลาแตกต่างกัน
ครับ
ทั้งประเทศแล้วเขาก็เห็นความเจริญก้าวหน้าแล้วก็โดดเด่นของของจีนและอินเดีย
ครับ
ผมคิดว่าผู้นำอินโดนีเซียคิดว่าแล้วทำไมทำไมฉันยังมีสภาพเป็นประเทศอะไรด้อยพัฒนา
อืม ครับ
แล้วทำไมฉันยังไม่มีพลังไม่มีซุ้มมีเสียง
อืม
เท่าที่ควรทั้งทั้งที่ฉันใหญ่โต
อืม
ทั้งพลเมืองทั้งอาณาบริเวณแล้วก็ทรัพยากรทางธรรมชาติ
ครับ
นะฮะมันก็มีไอ้ความอะไรเหิมเกริมขึ้นมากับอันที่สองจะทำอะไรฉันก็รู้สึกต้องไปพึ่งสิงคโปร์
อืม ใช่ใช่ครับ
นะฮะเป็นแหล่งที่มาของการเงินทางเทคโนโลยีอะไรพวกนี้
ครับ
นะแล้วก็มาเลเซียก็ดูโดดเด่นกว่า
อืม
ในเวทีระหว่างประเทศผมคิดว่ามันคงมีความไม่กระตุ้นทางจิตใจที่ว่าก็เอ๊ะมันใหญ่โตแล้วก็ทำไมไม่ทำตนให้มันสมน้ำสมเนื้อ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีขีดความสามารถไหมมันก็ก็มีขีดความสามารถในระดับหนึ่ง
ครับ
ในแง่ของว่ามันก็มีพลังของไอ้อะไรฮะไอ้ตัวเลขทางทางเศรษฐกิจนะฮะก็ถือว่าตอนนี้
ครับ
จี ดี พี ก็เป็นเบอร์หนึ่งในสิบประเทศของของของอาเซียน
อืม ครับ
นะแล้วก็เขาก็แน่ใจว่าเมื่อเขามีทรัพยากรแบบนี้ก็น่าจะมีขีดความสามารถในการที่จะพัฒนาแล้วก็ขึ้นมาเป็นเลิศ
ครับ
แล้วก็คงไม่อยากที่จะเป็นอะไรเล่นเป็นไวโอลินเบอร์สองน้ำใต้ศอกของมาเลเซีย
อืม
หรือว่าสิงคโปร์หรือว่าถูกโลกลืมเพราะว่ามีอินเดียกับจีนเป็นอะไรเป็นประกายอยู่
ครับ
นะผมคิดว่าเป็นความมุ่งมั่น
ครับ
นะที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับกับกับอินโดนีเซีย
ครับ
และในความยิ่งใหญ่อันนั้นต้องเพิ่มขีดความสามารถทางด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ
เขา ขอ ขออนุญาตถามนะครับ ในฐานะที่ ที่คุณกษิตเคย เคยอยู่อินโดนีเซียเหมือนกันนะครับ เขามองไทยเป็น เป็นคู่แข่งไหมครับ หรือเป็นเพื่อน หรือเป็น เป็นเพื่อนร่วมหุ้นอะไรประมาณนี้ไหมครับ?
ผมผมไม่เขาไม่คิดเป็นคู่แข่ง
อืม
นะฮะในในในแง่นั้นก็มีความชื่นชมดังที่ผมว่าเขาเขาบอกว่าชอบอะไรขีดความสามารถของไทยในเรื่องของการเกษตร
ครับ ครับ
อันนี้คนอินโดนีเซียทุกคน
ครับ
พอจะรู้นะฮะข้าวไทยก็ก็ดี
ครับ
ผลไม้ไทยก็ยอดเยี่ยม
อืม
นะฮะอันที่สามเราก็มีการในพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมเช่นเรื่องรถปิกอัพ
ครับ
นะเรื่องรถยนต์อุตสาหกรรมรถยนต์เราก็ก้าวหน้ากว่า
ครับ
กว่าอินโดนีเซียเพราะยังไม่มีความชื่นชมอยู่
อืม
แล้วเขาไม่ได้มองเป็นคู่แข่งใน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 ลักษณะนั้นเพราะว่ามันสามารถที่จะต่างคนต่างโตในเรื่องที่ไม่ต้องมาชนกันได้
อ๋อ ครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ที่สำคัญ
อืม
แล้วผมเองก็ไม่ต้องเราก็ไม่อยากให้พวกเรามีความรู้สึกว่าไม่ว่าใครจะพัฒนาเขาจะมาแข่งหรือจะมาแย่งเราไหม
ครับ
ผมคิดว่าแต่ละประเทศไม่มีสามารถที่จะมีความชำนาญของตนเองได้
ครับ
นะครับแล้วก็ไอ้ระดับการพัฒนามันไม่ไม่พร้อมกัน
ครับ
นะผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นนะเวียดนามเขาด้อยพัฒนากับเรา
อืม
นะแต่ว่าเขาควรจะเป็นเลิศในเรื่องของการผลิตเสื้อผ้า
ครับ
เพราะว่าโรงงานเสื้อผ้ามาอยู่ที่เมืองไทยมันค่าแรงมันสูงกว่า
ถูก
มันก็ต้องย้ายไปอยู่ที่เวียดนามแต่การที่เวียดนามเขาไปผลิตเสื้อผ้าเพื่อจะส่งออกมันไม่ได้มาแข่งกับไทยเพราะว่าไทยไม่จำเป็นที่จะมาผลิตเสื้อผ้าเพื่อส่งออกแล้ว
อืม
เราก็ต้องไปในอะไรฮะการแปรรูป
ถูก ครับ
หรือว่าการทำเสื้อผ้าที่มันพิเศษยิ่งขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้ทุกอย่างเขาเรียกเป็น
อืม
specialized
ครับ
หรือที่ใช้คำว่า value added เราก็ต้องพัฒนา
อืม
ขึ้นไปเรื่อยๆคนอื่นเขาก็ไปทำในสิ่งที่เราไม่ทำแล้วมันก็ไม่มีการแข่งขันเพราะมันไม่ใช่ว่ามันจะมาผลิตเหมือนกันหมดแล้วก็ด้วยในระดับของเทคโนโลยีอย่างเดียวกัน
ครับ อืม ครับ
ก็ฉันใดฉันนั้นเรากับอินโดนีเซียมันต่างคนต่างโตได้
ครับ
และที่มันสำคัญคือผมคิดว่าตลาดภายในของอินโดนีเซียเนี่ยเป็นสิ่งที่เมื่อกี้เราพูดแล้วมันเราน่าจะไปลงทุนได้เพราะคนมันตั้งสองร้อยห้าสิบกว่าล้านคน
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมครับส่วนอินโดนีเซียเขาจะผลิตถ้วยแก้วเอาไปส่งในต่างประเทศมันก็เรื่องของเขาไม่เป็นไร
ก็แล้วแต่เขาครับ
นะฮะแต่ว่าเราไม่ต้องไปห่วงเรื่องไปแข่งกันในเวทีระหว่างประเทศเพราะสินค้าที่ผลิตมันไม่ค่อยจะเหมือนกัน
อืม ครับ
นะฮะแต่ว่าเราไปดูตลาดภายในแต่ว่าอีกอันที่เราสามารถที่จะร่วมมือกับเขาได้คือการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เกี่ยวที่มีวัตถุดิบเป็นยางพารา
ครับ อืม ครับ
แล้วก็น้ำมันปาล์มนะหรือแม้กระทั่งเรื่องมะพร้าว
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้เราต้องนำมาจากสุมาตรามากมายก็อาจจะมีเอกชนไทยทำไมไม่ไปตั้งโรงงานที่สุมาตรา
อืม
เพราะเราทำกันที่แก่งงานส่งไปทั่วโลก
ครับ
ก็ไม่ต้องเอาวัตถุดิบเข้ามาก็ไปตั้งโรงงานที่นั่น
อืม
ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวนี้ภาษีระหว่างกันมันก็ไม่มีแล้วมันเหลือศูนย์หมดแล้วเพราะเราอยู่ใน
ถูก
ในครอบครัวอาเซียน
ครับ ทีนี้พอตอนนี้เราคุยถึงเรื่องอินโดแล้วนะครับ ผมขออนุญาตก่อนที่จะจากลากันในวันนี้นะครับอีกสัก
ครับฮะ
ห้า นาที สิบ นาทีที่เหลือนะครับ
ฮะฮะ
มันก็จะมีข่าวที่จะเรียกว่าค้างคา
อืม
พอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่
ฮะ
ข่าวใหญ่โต กลับกลายเป็นข่าวเล็ก และตอนนี้หลายคนอาจจะลืมด้วยซ้ำว่ามีนะครับ ก็คือข่าวของเราข้ามทวีปแล้วนะครับ
ครับ
ไปที่ ข้อ ขัดแย้งก็ได้นะครับ ข้อตกลงอะไรก็แล้วแต่ที่มีต่อประเทศยูเครนระหว่างยูเครนกับรัสเซีย
ครับผม
นะครับ
ฮะ
ในช่วงสัปดาห์ กว่าๆที่ผ่านมาครับ ก็เห็นมีการเจรจา
หลายแห่ง
หลายแห่งนะครับ หลายจุดหลายคนหลายฝ่ายเข้ามาเจรจา ข้ามคืนจนถึงเช้านะครับ ให้มีการ เอ่อ เขาเรียกอะไร ceasefire ผมจำไม่ได้ว่า
หยุดยิงฮะ
หยุดยิงกันนะครับระหว่างสองประเทศนะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นประเทศรัสเซียต่อยูเครนมากกว่านะครับ
ฮะหยุดยิงครับฮะฮะ ครับฮะ
ทั้งสองประเทศ ยอมรับข้อตกลงตรงนี้
อืม
ซึ่งผมไม่รู้ว่านานแค่ไหนก็ตามนะครับ
ครับ
ขออนุญาตให้คุณกษิตเนี่ยเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่ามัน มันมาจากไหนอย่างไรและเป็นประโยชน์ต่อใครอย่างไรครับ
ครับ ทางรัสเซีย นะฮะภายใต้การนำของประธานาธิบดีปูติน
ครับ
มีความรู้สึกในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา
อืม
ว่ารู้สึกเล็กลง
ครับ
จากเดิมที่เป็นสหภาพโซเวียต
ครับ
นะฮะแล้วก็แตกกระจายออกมาเป็น สิบห้า สิบห้า ประเทศ
ครับ
ย่อยๆและหนึ่งในนั้นคือคือรัสเซีย
ครับ
แต่ว่ารัสเซียนี่เคยเป็นฐานอันสำคัญของสหภาพโซเวียต
อืม
ก็เลยมีความรู้สึกเมื่อสหภาพโซเวียตไปแล้วก็เหมือนกับรัสเซียอะไร เล็กลง
อืม
นะครับนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นรัสเซียโดยผู้นำอย่างเช่นปูตินหรือที่ไหนของของรัสเซียนี่ก็จะบอกว่าต้องอะไรรักษาความยิ่งใหญ่ของของรัสเซียไว้เพราะเดิมนี่เคยเป็นคู่แข่งของ
ครับ ถูก
ของของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าตอนนี้ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
สหรัฐอเมริกา ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะประเทศเล็กเล็กเล็กลงพลเมืองเคยมีสามร้อยล้านคนเมื่อแตกกระจายกันไปตอนนี้รัสเซียก็เหลือประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบล้านคน
ครับ
ก็กลายเป็นประเทศขนาดกลางขนาดย่อม
ครับ
นะครับนั่นเป็นอันหนึ่งแต่ว่ายังมี แสนยานุภาพ ทางด้านอาวุธนิวเคลียร์ ไม่เป็นรองใคร
ถูก
ว่าตัวเล็กแต่ว่าอาวุธเยอะ
อืม ครับ
นะฮะประเทศใหญ่ทรัพยากรมากมายมหาศาล
ครับ
ไม่ว่าแร่ธาตุอะไรที่โลกมีรัสเซีย
อืม
มีหมด
ครับ
นะครับอันนั้นก็ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่ง คราวนี้ในขณะเดียวกันก็บริวารของ สหภาพโซเวียตที่แตกออกไป นะฮะก็วิ่งไปเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป
ครับ
นะครับไปร่วมมือกันที่กรุงบรัสเซลส์กันหมดกับอันที่สองก็ไปร่วมมือกันที่ประเทศเบลเยียมด้วย
อืม ครับ ครับ
คือไปเข้าอยู่ในร่วมองค์การนาโต้สนธิสัญญาว่าด้วยการป้องกันในอะไรฮะ
ครับ
ไอ้ ไอ้มหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็ยุโรป
ครับ
ที่มีอเมริกาเป็นอะไรฮะพี่เบิ้มใหญ่
ครับ
คราวนี้เมื่อมันประเทศเล็กๆน้อยๆที่เคยเป็นอาณาบริวารของ สหภาพโซเวียตและรัสเซียเนี่ยเมื่อไปเข้ากับทางยุโรปทั้งหมด ทั้งผ่านทางสหภาพยุโรปและองค์การนาโต้
ครับ
นะครับแล้วมันก็เมื่อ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 เข้าไปหมดเนี่ยก็เท่ากับมองในแง่กลับก็เท่ากับว่า สหภาพยุโรปและนาโต้นั้นขยายจากตะวันตกมาตะวันออก
อืม ครับ
มันก็มาชนกับ
อืม
เขตแดนของรัสเซียหรือเขตอิทธิพลของรัสเซีย
อืม ครับ
นะฮะมันก็หายหายกลุ่มแรกที่ไปคือประเทศบอลติก
ครับ
สามประเทศไปตั้งแต่แรก
ครับ
ต่อมาก็เป็นโปแลนด์ เป็นฮังการีเป็นเช็กอะไรพวกนี้นะฮะก็ก็ไปเรื่อยๆแต่ว่าล่าสุดก็คือยูเครน
อืม ครับ ครับ
ก็ได้รับการทั้งยุแย่ส่งเสริมมา
ใช่
ให้ล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็รัฐบาลที่โปรยุโรป
ครับ
เข้ามารัสเซียมันก็คิดบอกว่าเอ๊ะนี่มากไปแล้ว
อืม
ใช่ไหมก็วิ่งกันไปอยู่ทางนู้นฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
แต่ว่ามันมีบางประเทศที่ฉันยอมไม่ได้ที่จะให้ตกไปอยู่ในอ้อมอกของ
อืม
ของยุโรปหรือของอเมริกา
ครับ
นะครับเช่นอาร์เมเนีย
อืม
จอร์เจีย อาเซอร์ไบจาน
ครับ
เบลารุสแล้วก็ยูเครน
อืม ครับ
ห้าประเทศ
อืม
นะฮะเพราะก็ถือว่านี่เป็นเขตอาณานิคมเป็นเขตอะไรอิทธิพลของรัสเซีย
ครับ
และถ้าพวกนี้วิ่งไปอยู่กับนาโต้ไปอยู่กับสหภาพยุโรปหมดเนี่ย
ก็อ่อนแอลง
ชายแดนของสหภาพยุโรปและนาโต้มันจะไปจิตติดกับชายแดนของรัสเซียอันนี้รัสเซียบอกว่ายอมไม่ได้
อืม ครับ
นะคราวนี้เมื่อยุโรปกับอเมริกาเข้าไปยุยงให้มันอะไร ให้คนให้ผู้นำยูเครนรุ่นใหม่จะต้องไปเข้าทั้งองค์การนาโต้ไปเข้าทั้งสหภาพยุโรป
ครับ
ปูตินบอกอันนี้ no no
อือฮึ
เล่นไม่ได้
ครับ
ปูตินก็ไปสนับสนุน คนอะไรฮะ พลเมืองยูเครนแต่ว่าเชื้อสายรัสเซีย
ครับ
ภาษายูเครนกับภาษารัสเซียเนี่ยมันเหมือนภาษาไทยกับภาษาลาว
อืม ครับ
นะมันเกือบจะเหมือนกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าในยูเครนมีพลเมืองสมมติว่าสี่สิบห้าล้านคน
ครับ
นะฮะที่เป็นเชื้อสายรัสเซียก็มีประมาณสักสมมติว่าสิบ สิบล้านคน
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เขาอยู่อยู่ทางภาคตะวันออกของยูเครน
ครับ
นะฮะก็คือว่าติดกับเขตแดนของรัสเซีย
อืม
คราวนี้พอทางยุโรปกับอเมริกาบุกเข้าไปมากเพื่อจะดึงยูเครนออกจากอ้อมอกหรือเขตอิทธิพลของรัสเซีย
ครับ
รัสเซียก็เล่นแร่แปรธาตุในที่สุดก็ไอ้เขตไครเมีย
ครับ
ใช่ไหมครับตรงตรงตรงเหนือทะเลดำตอนตอนใต้ของยูเครน
ครับ อืม ครับ
ก็ประกาศอิสระภาพลงอะไรฮะประชามติ
ใช่
แยกตัวออกจากยูเครนไปเข้ากับรัสเซีย
ครับ ครับ
คนรัสเซียทางภาคตะวันออกของยูเครนก็เช่นกัน
อา
นะฮะเช่นกัน
ครับ
นะฮะก็เช่นกันแต่ว่ายูเครนไม่ยอม ก็เอาทหารเข้ามา
อืม ครับ
เพื่อจะรักษาไว้พวกที่อยากจะปลดแอกจากยูเครนพวกรัสเซีย
อืม
ก็รบกันเป็นสงครามกลางเมือง
ครับ
ที่ก็รบกันมาหลายเดือนแล้วคนตายไปตอนนี้ก็ ห้าหก พัน
ถูก
คนเมืองก็พังไปหลายหลายเมืองแล้วคราวนี้ทุกคนก็เห็นว่าเดี๋ยวมันจะลามปาม
ครับ อืม
นะฮะคุณเมอร์เคิลของเยอรมันกับออลันเดของฝรั่งเศส
ครับ
ก็เลยบินไปที่กรุงมินส์เมืองหลวงของเบลารุส
ครับ
ไปพบกับปูติน
ครับ
ก็เจรจากันสองวันสองคืน
ใช่ครับ
นะก่อนหน้านั้นมันก็มีเจรจาในระดับรัฐมนตรี
ครับ
นะฮะที่นู่นที่นี่อะไรต่างๆเหล่านี้ ก็เพื่อที่ขอหยุดยิงก่อน
อืม
นะฮะก็ก็หยุดยิงชั่วคราวแต่ก็ยังมีการยิงกันประปราย
ชั่วคราวใช่ไหมครับ ครับ
แต่ว่าไอ้การหยุดยิงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการตกลงที่จะนำไปสู่สันติภาพ
ถูก
มันต้องกลับมาที่ประเด็นเดิม
ครับ
ก็คือว่ายูเครนจะวางตัวอย่างไร
ครับ
นะฮะผมได้เคยพูดแล้วก็ได้เคยเสนอหลายครั้งบอกว่าถ้าเผื่อผมเป็นผู้นำยูเครน
อืม
ผมจะไม่ชักศึกเข้าบ้าน
ครับ
จากรัสเซีย
อืม
เพราะรัสเซียจะยอมให้ยูเครนไป อะไรฮะอยู่ในอาณัติของสหภาพยุโรปแล้วก็เอากองทัพของเนโตมาประชิดชายแดน
เป็นไปไม่ได้
รัสเซียมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเผื่อผู้นำยูเครนมีสติก็ควรจะประกาศให้ยูเครนเป็นเป็นกลางเหมือนสวิตเซอร์แลนด์
อืม อืมอืมครับ
ใช่ไหมฮะเหมือนสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
มันก็มันก็พอจะรับกันได้อาจจะมีความสัมพันธ์เป็นพิเศษกับสหภาพยุโรปในเรื่องของภาษีภาษีอะไรพวกนี้ก็ว่าไปแต่ว่าไม่เป็น
ครับ
full member
อืม
ไม่เป็นสมาชิก อ่า อย่างอะไรครับ
ยังเป็นทางการ
อย่างเต็มที่
อืม
ในที่สองอันที่สองก็อย่าได้หาอะไรคิดที่จะไปเป็นสมาชิกขององค์การในนาโต้
ครับ
เพราะรัสเซียมันไม่ยอมให้กองทัพของนาโต้
ถูก ก็เข้าใจได้ครับ
มาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
คราวนี้ก็ต้องประกาศตัวเองเป็นกลางซะก่อนแต่ว่าในการประกาศเป็นกลางแล้วเนี่ยมันคงจะต้องมีการในอะไรครับ การลงนามระหว่างรัสเซียกับสหภาพยุโรปกับนาโต้กับอเมริกา
อืม ครับ
โดยมีเลขาธิการสหประชาชาติเป็นสักขีพยาน
ครับ
เพื่อจะการันตี
อืม
ประกัน ความเป็นกลางความมั่นคงปลอดภัยของ ของยูเครน
ครับ
นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็จะต้องบอกว่าสิทธิเสรีภาพของคนเชื้อสาย
อืม
รัสเซีย ที่เป็นพลเมืองยูเครนนั้นเนี่ย
ครับ
จะต้องได้รับสิทธิ เสรีภาพหรือสิทธิมนุษยชนอันทัดเทียมกัน
อืม
เพราะว่าที่มันยุ่งตั้งแต่แรกอันหนึ่งก็เพราะว่ารัฐบาลยูเครนชุดก่อนๆเนี่ย ได้ออกกฎหมายผ่านสภาว่า ไม่ให้ภาษารัสเซียเป็นภาษาทางการอันหนึ่งของ
อืม
ของยูเครน
ครับ
นะฮะคือทุกคนต้องใช้ภาษา
ยูเครน
ยูเครนทั้งหมด
อืม
มันก็เกิดการบอกไอ้นี่เป็นการแบ่งแยก
ครับ
ใช่ไหมครับมีการเลือกปฏิบัตินั่นเป็นสาเหตุที่สำคัญอันหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้คิดที่จะแยกตัวปลีกตัวออกไปเป็นอะไรรัฐอิสระหรือว่าแยกตัวออกไปแล้วไปอยู่กับ
อืม
ไปผนึกผนึกรวมเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่มันก็ต้องถึงแม้ว่าจะหยุดยิงไปแล้วผมแค่มันเป็นแค่ step แรกเพื่อไม่ต้องฆ่ากันเท่านั้นเอง
อืม
แต่ step ที่สองมันต้องเอาความจริงมาวางกันบนโต๊ะ
ครับ
ว่ายูเครนจะเป็นรัฐแบบใด
อื
นะถ้าเผื่อยังดึงดันที่จะเป็นสมาชิกนาโต้กับสหภาพยุโรปรัสเซียก็จะบ่อนทำลายทั้งวันในไอ้ตรงนี้ไป
ครับ ก็จะก็มีปัญหาอยู่ดี ครับ
ไอ้อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของศีลธรรมหรือความผิดความถูก
ครับ
นะฮะมันเป็นเรื่องชีวิตแห่งความเป็นจริง
อืม
ว่าโลกมันเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์
ครับ
นะฮะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ทางการเมืองที่มันจะมีความสมดุลทางอำนาจดุลยภาพแห่งอำนาจอะไรนี้ก็ว่ากันไป
ครับ
รัสเซียบอกว่าถ้าเผื่อยูเครนตกไป เป็นของอะไรไปเข้ากับทางฝ่ายตะวันตกเนี่ยมันทำให้เสถียรภาพแล้วก็ความมั่นคงของเขามันเสียไปมันก็ต้องฟังรัสเซียตรงนี้
ครับ
นะฮะจะถูกจะต้องไม่มันก็ไม่ใช่
ก็ก็มีก็มีเหตุผลนั่นนะครับ
มันก็ก็มีเหตุผลพอสมควร
เสียดายนะครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วเอาเป็นว่าเรื่องยูเครนนั้นนะครับมันก็ต้องจับตามองอยู่ดี
ครับ ฮะ ครับ
เพราะอย่างที่คุณกษิตพูดนะครับว่ามันไม่ใช่ว่าจบ
อืม
ทุกอย่างจบภายในวันนี้นั่นนะครับ
ครับฮะ
มันก็ต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆแต่อย่างน้อยเรารู้ที่มาที่ไปนะครับแล้วเราปูทางไปไปเยอะพอสมควรนะครับเอาเป็นว่าผมขอถือถือโอกาสตรงนี้นะลาทั้งคุณกษิตกับคุณผู้ชมเวลาพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
ฮะ ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ